โดนแล้ว
I see her rolling up,
โหพี่ทำไมมันตื้อขนาดนี้อ่ะ ผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่กระพงแล้วมั้ง
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that?
ไปยาวแล้วพวก
Feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
มันไม่
She got a bad little
โหอะไรวะ
tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
วันนี้ก็มาตกปลาที่บ่อกัดรังนะฮะ มาถึงได้สักพักแล้ว ลองตีไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แบบยังไม่ได้ถ่ายนะ ไม่เอาเลย ดูแล้ววันนี้ไม่ง่ายนะ ตอนนี้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงละ สิบเอ็ดโมงเก้านาที ก็ เดี๋ยวจะหาตัวแรกก่อน แล้วค่อยเริ่มถ่ายนะ เพราะถ้ายังไม่มีความหวังก็ถ่ายไปก็เปลืองเมมเปล่าๆ เปลืองแบต ตั้งแต่มายังไม่ได้กัดสักตัวเลย โดนแล้ว โดนแล้ว ตีข้ามหน้าพี่เลยผมไปนู่นเลย ฮะ กาเลน ผมเห็นพี่เคาะเบาๆผมก็เลยเคาะตามพี่ตอนแรกผมเคาะหลุด เฮ้ยเคาะแรงไม่กินนะพี่มันเคาะนิ่มเนาะ ผมเพิ่งเคยเล่นกาแลน <laughs> เนี่ย กาแลนครั้งแรกนะเพื่อนๆหลุดหลุด ตื่นเต้นเอาใหม่ ก็จะโดน <laughs> หลุด สองตัวแล้วกาแลนหลุดทั้งคู่ ไม่ อยู่สักทีเถอะ <laughs> โหพี่ทำไมมันตื้อขนาดนี้อ่ะ ผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่กระพงแล้วมั้ง <laughs> ไปยาวแล้วพวก ตัวใหญ่แล้ว เดินอ้อมหนึ่งรอบแล้วนะ รอดไหมครับ กระพงหรืออะไรพี่ โอ้เต็มเต็มเสาเลยเว้ย ก็เมื่อกี้นะเพื่อนๆ อย่างที่เห็นภาพนะ ผมโดน red tail นะ แน่นอนเลย แล้วมันโดนชุดเล็กนะ มาโดนชุด ไอ้ยกกระดี่ยกกาแลนผมนะ สาย ศูนย์จุดหก นะครับ สายหน้า ยี่สิบ ก็ วิ่งเข้ารหัสนะ อืม รหัสวิทน้ำ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยกคันถือแล้วก็เดินไปรอบๆบ่อนะ ก็ ผลสุดท้ายก็เข้าเสาไม่ได้ตัวก็ดึงขาด แล้วขาดสายหน้าด้วย เพราะสายหน้าผม ยี่สิบ ปอนด์นะ สายหน้ามันแรงดึงเยอะกว่าสายในลอกนะ สายในลอก ศูนย์จุดหก เอ่อ พี อี ศูนย์จุดหก มัน สิบสี่ ปอนด์นะ ก็สรุปว่าชุดหน้าผมต้องมานั่งต่ออีกนะ ผมต้องมานั่งต่อสาย พี อี อ่ะ โอ้โห ต่อตามนั้นครับเดี๋ยวต่อสายเสร็จเดี๋ยวลุยกันใหม่ ชักเริ่มไม่อยากได้แล้วเลดเทลโอ้โหมา ไม้แรกเลยปะเนี่ย
ดูเลย
ไม้แรกเลยเนาะผมเพิ่งตีเมื่อกี้ฮะ <laughs> มา ขอสักตัวเถอะวะวันนี้โดดหลุมมาสามตัว <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวขาดออกอย่างเดียว เรื่องคู่ไว้หน่อย
ต้องล้างแล้วมั้งเงี้ย
เออหน่อย
มันไม่
ดีก็เห็นตัวได้อัดแล้ว
โหอะไรวะ
เข้า
พี่เข้าอีกแล้วมั้งเข้าอีกแล้วพี่
น่าน่าจะมาน่าจะออก
เอ้ยผมเอามืออุดสปูลแล้วนะ กึดกึดกึด
เรียบร้อย ไม่กินผมมั่งอ่ะ
ผมไม้แรกโดนเลยแต่ก็ไปเลยนะ
ไม่กินสีอะไรอ๋อ
มันเป็นหลังเขียว หลังดำท้องเขียววะพี่ โอ้อะไรวะ ต่อกันเหนื่อยเลยอย่างเงี้ย อืม เมื่อกี้ลงไปต่อช็อคเสร็จตีไม้แรก การแลนเหมือนเดิม กินเลย ขาดอีกแล้ว ปวดหัวกับการต่อช็อควันนี้ รอบนี้ผมก็จะใช้ ดีคอนแทค นะฮะ ลองดู กาแลนไม่กินละ เป็นเหยื่อจมเร็วนะฮะ โอ้โห กัดปลั๊ก วัดตื้อตื้อตื้อสะบัดหลุด จะได้ไหมตัวนี้ จะไม่ให้โดดละ กัดกาแลนครับตัวนี้ ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะตัวแรก ที่ขึ้นวันนี้นะแต่ที่จริงกัดไป สามสี่ ตัวแล้วอย่างที่เห็นแหละตั้งแต่เลดเทลแล้วก็ทุกตัววิ่งเข้ารหัสหมดมัน กินแต่ชุดเล็กนะ ก็ อันนี้กัดกาแลนนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเหยื่อ นี่ หัวจิก หนึ่งจุดแปด กรัมกาแลน จี ที จิกยิกหลัว ก็ได้ไซส์นี้มา ไม่ใหญ่สำหรับเท่าที่ตกได้นะ อันนี้ถือว่าเล็ก ก็ เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อน อ้าวหลุด โอ้โธ่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงนะฮะ ก็กินตอนเย็นเลย หนึ่งทุ่ม อันนี้กินกระดี่ วี เอ็น บี นะครับ เหมือนจะไซส์ดีกว่าตัวแรกนะ ก็ตัวนี้ก็คงพอแล้วครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว วันนี้ ถามว่าปลากัดยากไหมผมกัดทั้งหมด ประมาณเจ็ดตัวนะ แต่ผมก็ขึ้นได้แค่สองตัวนะ เข้าตรงเข้าตออะไรไปกระโดดหลุดสะบัดหลุดก็ตามนั้นครับ ตามที่เห็นตามคลิป